สวัสดีค่ะ ออกทุกปีเลขมงคลเรือสุพรรณหงส์งวด 16 กรกฎาคม 67 ใกล้เข้ามาแล้วสำหรับการออกรางวัลประจำวันที่ 16 กรกฎาคม 67 หลายคนอาจจับตาเลขมงคลเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์หลังกองทัพเรืออัญเชิญลงน้ำเพื่อเตรียมการจัดขบวนพยุหยาตราชลมารคในการพระราชทานพิธีเสด็จพระราชดำเนินถวายผ้าพระกฐินเรือสุพรรณหงส์จอดอยู่ที่จุดหมายเลข 5 พระราชพิธีบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินโดยขบวนพยุหยาตราชลมารคเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 จะมีขึ้นวันที่ 27 ตุลาคม 2567 เรือมีความยาวตลอดลำ 44.90 เมตร กว้าง 7.17 เมตร ลึก 0.94 เมตร ใช้กำลังพลรวมจำนวน 71 นาย แยกเป็นกำลังพลประจำเรือ 64 นาย นายเรือ 2 นาย นายท้าย 2 นาย ฝีพาย 50 นาย คนถือธงท้าย 1 นาย พลสัญญาณ 1 นาย คนขานยาว 1 นาย คนถือฉัตร 7 นาย เจ้าหน้าที่สำนักพระราชวังจำนวน 7 นาย ตีเลข 16 เดือน 7 67 เลขมงคลเลขเรือพระที่นั่งดังนี้ 28 72 71 64 50 90 17 และ 94 เลขดังกล่าวเป็นเพียงแนวทางในการซื้อลอตเตอรี่เท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณด้วยค่ะ ขอบคุณสยามนิวค่ะ